สวัสดีครับเซลล์ APY ฮะซูซูกิสี่แยกอุรุพงศ์พบกันอีกแล้วนะครับ อยากจะติดต่อ อยากจะซื้อรถแบบนี้ 098-419-9269 เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคันนี้ทำอะไรได้บ้าง ตั้งแต่ทำรถมาคันนี้ค่อนข้างจะสารพัดประโยชน์ที่สุดเลย ทีนี้เราต้องรีวิวให้ดูก่อนเพราะว่าลูกค้าอยู่ค่อนข้างไกลอยู่ยะลานะฮะเดี๋ยวเราต้องเอาไปส่งประมาณ 1,500 โล เดี๋ยวเราจะไม่เจอละ มีโอกาสที่จะพบเจอรถสวยๆอย่างนี้แค่ครั้งเดียว ทำอะไรได้บ้างมาดูครับ ฝั่งนี้ ก็จะเป็น รถเอาไว้สำหรับขายของได้นะครับ เดี๋ยวปรับให้ดูสักครู่สักครู่ อันนี้ก็จะเป็นหน้าร้านที่เราจะไปเปิดร้านที่ไหนก็ได้นะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์ขายของให้ สามารถที่จะ มีเคาน์เตอร์ นะครับแล้วก็จะมี หน้าโต๊ะ สมมุติเรามี เซลเออร์ยกเก้าอี้มา มีหน้าร้านอยู่ตรงนี้ เราอยากจะได้ลูกค้ามาเนี่ยเรามีเซลเออร์มา วางรับแขกลูกค้าก็นั่งทานตรงนี้ได้สั่งตรงนี้นั่งทานตรงนี้ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับอันนี้เป็นหน้าร้านที่เปิดได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ขยันขันแข็งหน่อยให้คุ้มกับค่าแรง300หน่อย โน่นโน่นอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งโอเค นี่จำลองให้ดูว่าเหตุการณ์มันจะเป็นอย่างนี้นะครับอย่าคิดเยอะ และในขณะเดียวกันมันก็จะใช้ประโยชน์ได้หลายด้าน โต๊ะตรงนี้ก็สามารถที่จะเปิดออก ประตูฝั่งนี้เป็นประตูผาซึ่ง เปิดออกมาเป็นโต๊ะได้ด้วยนะครับ ใช้ได้สารพัดประโยชน์อยากจะเปิดตลาดนัดเล็กๆตรงนี้ก็ทำได้ อย่างนี้เป็นต้นแม่ค้าทำงานสินะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง นะครับเพราะว่าประตูบานนี้ก็สามารถเปิดออกมาแล้วก็เพิ่มพื้นที่ได้อีก นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าข้างบนมันทำอะไรได้บ้าง นะครับ อันนี้เป็นหน้าร้าน ซึ่ง ก็สามารถที่จะ ดำเนินกิจการ อะไรต่างๆได้เลยนะครับ พร้อมดำเนินการได้ทันที นะครับ ด้านนี้ ก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีอุปกรณ์ครบที่สุดเท่าที่ทำรถมา คันนี้อุปกรณ์เยอะที่สุดนะครับ มีชั้นวางของมีถังน้ำมี ซิงค์ อันนี้เป็นซิงค์ RV นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลย ขึ้นมาดูได้เลยครับ ตรงนี้ก็จะมีทั้ง ถัง สำหรับใส่น้ำแข็งนะครับ ก็ ค้าขายได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับตรงนี้ก็จะมีตู้เย็นให้ด้วย ไม่ใช่ตู้เย็นขอโทษอันนี้เป็นตู้แช่นะครับ เป็นตู้แช่ความเย็นแล้วก็นี่ตู้เย็นตัวจริงอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดระบบไฟนะครับตรงนี้ก็ นอนได้พักผ่อนได้คนหนึ่งตรงนี้ก็ได้สัก2คน ไม่ใช้เราก็พับเก็บขึ้นไปได้นะครับ ด้านบนก็จะมีหน้าต่าง RV ให้3บาน จะมีด้านซ้ายด้านขวากับด้านหน้านะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะมีหน้าต่าง RV ให้อีกบานหนึ่งเป็นแบบสไลด์นะฮะก็สามารถที่จะ เปิดได้มีมุ้งลวดและถ้าเป็นบานใหญ่ตัวมุ้งลวดเองก็เปิดได้ด้วย นะครับ ตรงนี้ก็ปรับเป็น ที่นั่ง ที่นอนได้นั่งทำงานได้นะครับเดี๋ยวปรับให้ดู มี ขาค้ำไว้ให้ โอเค อันนี้ในสภาวะที่ จะนั่งทำงานหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ทีวีแอร์เดี๋ยวเราคุยกันก่อนนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นทีวี ตู้เย็นตู้แช่หรืออะไรพวกนี้นี่ ไม่รวมอยู่ในค่าใช้จ่ายของเรานะครับลูกค้าต้องจัดหามาเอง แต่ว่าอันนี้ลูกค้าเป็นคนซื้อแล้วส่งมาให้เราว่าให้เราช่วย ออกแบบดีไซน์ติดตั้งให้หน่อยว่า จะจัดหมวดหมู่ไปไว้ตรงไหนดีมันจะได้ ไม่เกะกะ นะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดโอ้ไอ้ตู้200,000ของคุณโอเนี่ย มีพวกนี้ให้ครบเหรอไม่มี คุณต้องสั่งเพิ่มคุณต้องไปหาซื้อมาเอง แอร์มีให้นะฮะแต่ว่าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างทีวี ตู้เย็นตู้แช่หรืออะไรพวกนี้ไม่เกี่ยวนะครับ มาตรฐานเราก็จะมีให้ตามที่คุณต้องการนะครับอันนี้ก็จะเป็น หน้าต่างบานกระทุ้งให้ด้วย นะครับ แล้วในกรณีของตัวหน้าต่างบานกระทุ้งเองถ้าเกิดคุณอยากจะเพิ่มเติม ใส่มุ้งจีบได้ คืออันนี้มุ้งจีบคุณไม่ต้องทำกับเราก็ได้นะ คุณไปให้ร้านที่ไหนทำก็ได้ ใช้งานได้เหมือนกัน นะครับพวกนี้ก็ เล็กๆน้อยๆนะครับ เก็บของ นะครับ ก็ พักหลังๆเนี่ยผมทำแบบนี้ไปหลายคันละประมาณ 3-4 คันได้ ก็จะเป็นรถเขาเรียกว่าอะไร2วัตถุประสงค์ ค้าขายก็ได้ด้วยพักผ่อนก็ได้ด้วย ก็ลองดูว่าโอเคไหมถ้าชอบ ติดต่อมาได้นะครับเซลโอ AP Suzuki APY 4แยกอุรุพงศ์ 098-419-9269 แอดไลน์มาอยากรู้อะไรเดี๋ยวผมส่งรูปส่งข้อมูลส่งอะไรให้ดูได้คุณลองตัดสินใจดูเราบริการรับส่งทั่วประเทศนะครับ คันนี้เสร็จแล้วอาทิตย์หน้าเราจะต้องไปส่งลูกค้าที่จังหวัดยะลาประมาณ 1,500 กิโล เราก็ส่งถึงที่ คุณไม่ต้องมาถามว่า เหนือสุดใต้สุดตะวันออกสุดตะวันอะไรอย่างนี้เราส่งหมด ทุกที่เราส่งมาหมดแล้วเชียงใหม่ก็ไปมาหมดแล้วเดี๋ยว อาทิตย์หน้าไปยะลา เดือนหน้าไป เชียงใหม่ เดือนต่อไปก็จะมีคิวของเชียงรายด้วย นะครับเพราะฉะนั้นก็รอกันนิดนึงใช้เวลาในการผลิต แบบนี้ประมาณ2เดือนนะฮะใจเย็นๆนิดนึง2 ถึง 3 เดือนเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับดีเทลของรายละเอียดของแต่ละลายของลูกค้าแต่ละท่านว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ โดยเฉลี่ยชอบถามเรื่องค่าใช้จ่ายตัวรถแครี่ เครื่องยนต์เบนซินมาตรฐาน 1,500 ซีซีมีแต่เกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะฮะไม่ต้องมาถามว่ามีออโต้ไหม นะครับ395,000 บาทนะฮะรองรับน้ำมันได้ทุกตัว โซฮอล์91โซฮอล์95 E20 นะครับ แล้วก็ สามารถจัดไฟแนนซ์รวมกับตัวรถได้อีก 200,000 นะครับตัวตู้เนี่ยโดยมาตรฐาน 200,000 หมายความว่า อะไรที่นอกเหนือกว่านี้ก็เพิ่มนะครับไม่ใช่ว่ามาครบอย่างนี้อย่างคันนี้ พวกสติกเกอร์ที่ wrap เนี่ยก็เกือบหมื่นอยู่นะคันนี้ wrap สติกเกอร์ไปประมาณ 8-9 พันถือว่าสวยมากเราดีไซน์อะไรให้ครบ คุณแค่บอกมาว่าอยากได้รูปแบบไหน นะครับเราก็ทำให้ได้ครบหมด นะครับ ติดต่อมา Suzuki APY 4แยกอุรุพงษ์เซลโอนะฮะ 098-419-9269 แล้วเดี๋ยวรอดูคันใหม่ๆต่อไปว่าเราจะมี รูปแบบอันไหนที่มันแปลกออกไปเดี๋ยวอันเนี้ยค้าขายเสร็จแล้วเดี๋ยวจะลองให้ดูว่าถ้าคุณจะเป็นมุมพักผ่อน ปรับยังไงทำยังไงเดี๋ยวทำให้ดูสักครู่ขอแปลงร่างแป๊บเดียว ตัวนี้ก็จะเป็นบันไดสำหรับ ขึ้นไปบนหลังคาเวลาจะไปดูแล
เอาของพวกหนูเตรียมมาเข้าพ็อปอยู่แล้ว
โซลาร์เซลล์ จะล้างทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์หรือแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ก็ปกติครับเป็น หัวสำหรับฉีดล้างทำความสะอาดนอกรถเราไปจอดชายทะเลชายหาดมีทรายติดเท้าไม่อยากให้ทรายติดขึ้นรถ ล้างเท้าซะก่อนตรงนี้นะครับ แอร์ เราใส่เป็นขนาด 9,000 BTU เป็นอินเวอร์เตอร์ของไดกินนะครับ ที่เราเลือกแอร์ตัวนี้เราเคยบอกไปหลายครั้งแล้วว่า ถ้าในกรณีเวลาเราใช้แอร์บ้านนะ ไดกินน่ะทั้งตัวคอยร้อนตัวนี้ แล้วก็ตัวคอยเย็นที่อยู่ในรถขนาดมันเล็กที่สุดมันไม่เปลืองพื้นที่ในการติดตั้งนะครับ ก็สามารถที่จะ เหมาะ แล้วก็จะเห็นว่าเคาน์เตอร์ตัวนี้เราจะออกแบบ ให้มันยืดขยายออกมาจากรถได้มีพื้นที่ในการทำ กิจกรรมในรถทำให้มีพื้นที่ได้เพียงพอนะครับ และในขณะเดียวกันกรอบตัวนี้ ก็จะกันเอาไว้คือตอนที่เราอยู่บนรถอ่ะเราเปิดแอร์ได้ด้วยแอร์มันจะไม่รั่วไหลออกไปข้างนอก ก็เราพูดง่ายๆว่าเปิดหน้าร้านเฉพาะตอนรับออเดอร์ลูกค้ากับ ส่งของให้เขาเฉยๆก็จะเห็นว่า รถตัวนี้สามารถใช้งานได้ครบทุกวัตถุประสงค์นะครับคุณจะไปจอดตลาดนัดตรงไหนก็ได้มีเปิดท้ายขายของที่ไหนก็ได้ใช้งานได้เหมือนกันหมด นะครับ จะตลาดจะดึกดื่นแค่ไหนคุณจะที่ไหนก็ตามจะบิ๊กเมลเทนหรือจะตลาดนกฮูกหรือตลาดมิดไนท์เอากันเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง ขายของ จนแบบว่าเต็มที่เลยตลอดจนตลาดปิดอ่ะ เหนื่อยนักก็พักผ่อนก่อนอยู่บนรถได้ยังไม่ต้องดิ้นรนไปที่ไหนไกลจะพับเก็บ
นะบีบ
นี่
ง่ายง่าย
บีบ
บีบลงเอาลง อันนี้เก็บได้
เวลาผลักเข้าไปแล้วมันเข้าได้ไหม
ฮะ
น่ะเวลาผลักเข้าไปแบบนั้นอ่ะแล้วมันเข้าได้ไหมพี่
ทำไมจะเข้าไม่ได้
เข้าได้ไหม
เข้าได้
ได้อะ
แต่ว่ามันต้องเดินตะแคงตะแคงเอาหน่อย
เซเว่นมาเหรอ เลิกงานยัง เราเลิกแล้ว โอเค มันหมดเวลาเราแล้ว เลิกงานแล้วจ้า แม่บ้านเลิกงานแล้วจ้า
เฮ้ยแม่บ้านต้องเอาตังค์นะ
โอ้โห เอาผ้าเช็ดโต๊ะมา เราขายผลไม้หมดแล้ว ได้ผลไม้แล้ว เอาแล้วกัน เอาไม่ได้เข้าไปเขาเลย
โอเค
ของป้า40 บาท
อันนี้ใส่ออนนิ่งเอาไว้ประมาณ3 เมตรนะครับก็เสร็จจะค้าขายก็เราอยากจะพักผ่อน เราก็จะมีพื้นที่ตรงนี้ ให้สำหรับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นพื้นที่ของเราในการ ปิกนิกหรือนั่งแคมปิ้งอะไรกันตามเรื่องตามราวนะครับ
เราจะไปลองปรับไม้เพื่อโลก
ตัวนี้ออนนิ่งจะมีความยาวประมาณ3 เมตรนะฮะแล้วก็ยืดออกมาได้ประมาณ2 เมตรครึ่งโดยเฉลี่ย สุดแล้วครับตามนี้ จะไปนั่งที่ไหนตากแดด ก็มีร่มเงาให้พักผ่อนได้อย่างเพียงพอ นะครับ ตามความพึงพอใจนะครับ ถ้าถูกใจรถแบบนี้ติดต่อมาได้นะครับเซลโอ APY สี่แยกอุรุพงศ์ แล้วแค่บอกมาว่าไอสิ่งที่คุณต้องการอ่ะคืออะไรเดี๋ยวเราจะทำให้ดู อันนี้เราก็ ทำตามที่ลูกค้าออเดอร์มาทุกอย่างก็เขาก็จะได้ตามนั้นทุกอย่างครับผมพบกันใหม่ข้างหน้าเซลโอซูซูกิ APY สี่แยกอุรุพงศ์สวัสดีครับ